ของขวัญปีใหม่ รัฐโอนเงิน หนึ่งพัน บาท ให้คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช็คก่อนเชื่อกราบสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ กรณีของขวัญปีใหม่ รัฐโอนเงิน หนึ่งพัน บาท ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทุกคนกดจากตู้ใช้ได้ทันที กรมสารนิเทศการคลัง กระทรวงการคลังพบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ ตามที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่เสนอว่า รัฐโอนเงิน หนึ่งพัน บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นของขวัญปีใหม่ กดจากตู้ใช้ได้ทันที ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง กับกลุ่มสารนิเทศการคลัง กระทรวงการคลัง พบว่า ประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ กรณีคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ข้อมูลรัฐให้ของขวัญผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงิน ให้ หนึ่งพัน บาทก่อนสิ้นปี ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมแต่อย่างใด สามารถเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดได้เลยนั้น ทางกลุ่มสารนิเทศการคลัง กระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว และชี้แจงว่า กระทรวงการคลังยังไม่มีมาตรการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใด ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ และเพื่อให้ประชาชน ได้รับข้อมูลข่าวสารจากกระทรวงการคลัง สามารถติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ บทสรุปเรื่องนี้ก็คือ กระทรวงการคลังไม่มีมาตรการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ อีมันนี่ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อย่างใด ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย นำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ